วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวาระนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด หลังจากที่ตรุษจีนมาแล้วเป็นเวลา แปด วัน เข้ากำลังจะเข้าสู่วันที่ เก้า ในวันพรุ่งนี้ ค่ำคืนในวันที่ แปด ข้ามที่จะเข้าวันที่ เก้า เนี่ยเขาเรียกว่าวันทีกงแส ทีกงแสคือวันที่กำเนิดทุกๆสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เจ้าพ่อผืนฟ้าแล้วก็เจ้าแม่ธรณีนะครับ หรือที่เรียกว่าทีตี่แป่บ้อ หรือที่เรียกว่าทีกงทีม่า ชาวจีนก็จะนิยมนะครับ จัดเครื่องไหว้นะครับ เพื่อเป็นการสักการะ แล้วก็ขอให้ฟ้าดินเหมือนที่เราเคยดูหนังจีนนะว่า ขอให้ฟ้าดินน่ะประทานอภัย แล้วก็ขอให้ฟ้ามีตา ขอให้ฟ้าเล็งเห็นความสำคัญของชีวิตลูก ขอให้ฟ้าช่วยเราให้เราอ่ะได้รับในสิ่งที่ควรจะได้ แล้วก็วันนี้เราเคยติดสินบนใครมากับเทพองค์ไหน ติดหนี้กรรมชะตาชีวิตใครมา เขาก็จะนิยมไหว้นะครับ ทีกงขอพรในวันนี้นะครับ ทีกงแซเนี่ย เครื่องไหว้ที่สำคัญหลักๆก็คือจะมีอีห้าถ้วยนะครับ ก็คือจะมีขนมสาคูห้าถ้วย น้ำชาห้าถ้วยนะครับ เครื่องไหว้อันนี้แล้วแต่บ้าน แต่อาจารย์เอมี่ก็จะจัดในเคล็ดก็คือทีกงวันเกิดคนจีนก็ต้องมีหมี่นะครับ มีเส้นหมี่ มีแปะกล้วย แล้วก็มีใช้กล้วย เราจะได้มีกินมีใช้นะครับ เส้นหมี่หมายถึงความอายุยืน แปะกล้วยหมายถึงก้อนทองนะครับ เงินทองกัลยาณมิตร แล้วก็ความเฉลียวฉลาดนะครับ แล้วก็ขนมนะครับ ขนมความใสสะอาดบริสุทธิ์ของตัวเรา ตัวนี้เรียกว่าตัวหวดนะครับ เป็นว่าความร่ำรวย แล้วก็ขนมจันอับนะครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงทีกงนะครับ แล้วก็มาด้านขวาก็คือขนมเปี๊ยะนะครับ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะเนี่ยก็จะสำคัญมากนะครับ ในเทศกาลนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องเจฉ่ายนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อาจารย์เอมี่จะเน้นข้าวสารให้เรามีกินอู่ แบบว่ามีกินมีใช้อู่ปึ้งนั่นเองนะครับ มีเห็ดหูหนู มีเห็ดหอม มีเห็ดหูหนูขาวนะครับ คือสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราหนุนเนื่องเฟื่องฟูนะครับ ในชีวิต แล้วก็ผลหมากรากไม้ที่จะต้องไหว้ทีกงเนี่ยถ้าหาได้นั่นก็คือทับทิมนะครับ มันคือแก้วสารพัดนึกนะครับ แล้วก็แอปเปิลนะครับ น้ำเพ่งกล้วยนะครับ ส้มนะครับก็คือไต่กิก องุ่นก็คือผู่ท้อนะครับ แล้วก็สาลี่ก็คือโสตังไลเงินจะได้มาเยอะๆนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องศาสตร์ทีกง วันไหว้วันนี้ก็คือสิ่วท้อ สิ่วท้อนี่ก็คือเป็นผลไม้ทิพย์สวรรค์ที่เชื่อว่าไหว้เทพเจ้า หรือว่าไปอวยพรใครเนี่ย คนนั้นก็จะได้ความอายุยืนนะครับ แล้วก็อันนี้คอซี คอซีคือเงินกงจักร การเงินเราจะได้หมุนคล่อง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดในเทศกาลทีกงนะครับ นั่นก็คือเจดีย์น้ำตาล เจดีย์น้ำตาลเนี่ยไหว้เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชีวิตเรา นะครับ วันนี้อาจารย์เอมี่ก็เลยเอาขนมเค้กติดมาด้วยนะ เพราะว่าเป็นวันเกิดท่านเราก็ happy birthday ท่านด้วยการถวายขนมเค้ก แล้วก็ขนมเค้กไหว้เสร็จเราก็จะได้แจกนะครับ ให้กับทุกคนกินเป็นเรื่องเป็นราวมีโชคมีชัย อันนี้ก็จะเป็นเพานะครับ ที่เขียนว่าทีกง แล้วก็เพากระดาษไหว้ที่เขียนว่าทีม่านะครับ เป็นชุดนะครับของเทพฝ่ายหญิงนะครับ แล้วก็กระดาษไหว้นะครับ เพื่อเป็นเครื่องบูชาบรรณาการนะครับ ทีกงทีม่านะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็เพิ่มเคล็ดของคนไทยเข้าไปหน่อยก็คือใบสีปากชาม ใบสีปากชามเป็นการเอ่อเคารพรอบๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเบื้องสูงนะครับนะ แล้วก็สูงสุดของเราก็คือปากชาม คนไทยโบราณก็ถือเนาะไหว้ปากชามเนี่ยคือสิ่งสูงสุดละกับชีวิตคนนะครับ แล้วก็มีน้ำน้ำทิพย์นะครับ เราก็เอาน้ำมาใส่ในขันน้ำแล้วก็มีใบไม้ก็คือใบทับทิมนะครับ หรือที่คนจีนเรียกว่าอ่างฮวยนะครับ เราไหว้เสร็จก็มาประพรมตัวเราพรมในบ้านเราเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ดอกไม้จัดนะครับขึ้นมา คนจีนจะชอบใช้ดอกแกรดดิโอลัสนะครับ ในการจัดไหว้ในช่วงตรุษจีนเขาถือว่ามือนะครับ มันจะช่วยแบบว่าไปเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง แล้วก็สิ่งดีๆมาให้เรา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเงินกระทงรูปดอกบัวนะครับ เป็นรูปเทพเจ้าโชคลาภถวายทีกง ปีนี้เราจะได้มีโชคลาภนะครับ ของเหล่านี้เนี่ยเป็นของไหว้ศาสตร์วันทีกงแซ และอาจารย์เอมี่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเราไหว้เราจะได้มีความสุขนะครับ แล้วเราขอพรท่านเราก็จะได้มีความสำเร็จนะครับ วันนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็ขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคชะตาฟ้าดินนะครับ ก็คือทีกงทีมาประทานพรให้กับทุกๆท่านนะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุข แล้วก็ตัดสินบาทขาดสินบนในสิ่งที่เราเคยก่อวิบากกรรมกับเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในอดีตชาติในวันนี้เรามาแก้บนกันแล้ว ก็ขอให้กลับไป ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้เราเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้หมดจากวิบากกรรม และเราก็จะเป็นผู้โชคดีตลอดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ในช่องของกูรูเอมี่ Channel นะครับ เรื่องสายมูสายบุญนะครับ แล้วก็สายกินสายเที่ยวมีครบจบที่เรานะครับ กูรูเอมี่ Channel ครับ